อ๋อ สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ FC ครับ โอ้ตามมาดูคุณลุงครับ คุณลุงดันดินติดคะนาครับ ทำคะนาให้มันใหญ่ขึ้นครับ เอ๊ะทำไม รถคันนี้สีแปลกๆครับ สีส้มทึบๆฮะ โอ้ตาเอากระติกน้ำอะไรใส่ข้างหน้าอะไรนะครับ เอ๊ใส่ได้พอดีครับกระติกน้ำสีอะไรเนี่ย นี่ก็ ตาบอกว่าตาแก่แล้วครับจะขับประมาณนี้ครับ ก็เหมือนวัยรุ่นขับครับ ประมาณนี้ครับแต่ดันมานี่แกดันมาเต็มใบมีดเลย ตอนนี้เป็น M70 ตัวเก่าครับ เก่าแต่แรงครับ โอ้แต่เสียงเครื่องนี่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วครับ นี่นะ โอ้ดูพวกบูทพวก ไฮดรอลิกข้างหลังอะเยิ้มแล้วเยิ้มแล้วอ่ะ นี่ครับ ก็เริ่มมีเยิ้มนิดๆซึมๆละซึมๆ ตอนนี้มันเป็นรถเป็นสีเก่าอะปกติสีมันจะส้มส้มเหมือน บางโคลนหลังอะส้ม แต่นี่มันเป็นส้มทึบๆมันน่าจะเป็นรุ่นแรกอะ ก็หลังจากหว่านข้าวก็แต่งคันนาเนี่ย แต่งให้มันใหญ่ขึ้นครับเวลาน้ำมาจะได้ไม่แตกไม่หัก ไม่รั่วไม่ซึมด้วย นี่ เหยียบเบาๆนิ่มๆครับแต่ไม่มีติดขัดอะไรเลยนะฮะ แจ๋วจริงแรงจริง วัด แดง เราว่าเอาแค่นี้แหละ สงสัยแกจะไถแล้ว โอ้นี่ครับก็ดัน ทำกันหน้าเสร็จก็ไถเลย โอ้คลาด โอ้ โอ้ยังไม่ไปฮะ ได้แล้ว ก็โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับก็ สวัสดีครับ